สวัสดีครับทุกคนนี่คือการพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2021 ในแมตช์ระหว่างอาร์เซนอลทีมอันดับที่ 17 ของตารางที่เตรียมเปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเชลซีทีมอันดับที่ 7 ของตาราง โดยเกมระหว่างอาร์เซนอลและเชลซีในแมตช์นี้จะลงเตะกันในวันเสาร์ที่ 22 สิงหาคมนี้ในเวลา 22.30 นาฬิกาหรือว่าประมาณ 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งทุกคนสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง True Vision โดยผลงานในนัดที่ผ่านมาอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้านั้นบุกไปโดนน้องใหม่อย่างเบรนท์ฟอร์ดตบกลับมาแบบหมดสภาพด้วยสกอร์0-2 ซึ่งจากความพ่ายแพ้บวกกับลูกได้เสียที่ -2 ในนัดเปิดฤดูกาลทำให้อาร์เซนอลจมลงไปอยู่ท้ายตารางในอันดับที่ 17 ส่วนเชลซีในนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านสอนเชิงคริสตัลพาเลซไป3-0 และชัยชนะบวกกับลูกได้เสียที่บวก 3 ทำให้ปัจจุบันเชลซีรั้งอยู่ในอันดับที่ 7 ของตารางศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2021 โดยผลงาน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่พบกันมาเป็นอาร์เซนอลที่สามารถเอาชนะไปได้ถึง 3 นัด เสมอกันไป 1 นัด และเชลซีสามารถเอาชนะไปได้ 1 นัด ซึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2020 ที่ผ่านมาในการพบกันนัดแรกเป็นอาร์เซนอลที่เปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้3-1 ต่อมาในการพบกันในช่วงเลกที่ 2 ก็ยังคงเป็นอาร์เซนอลที่สามารถบุกไปย้ำแค้นเชลซีถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยสกอร์1-0 ซึ่งเท่ากับว่าในฤดูกาลที่แล้วในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เป็นอาร์เซนอลที่สามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งไปและกลับ ซึ่งตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามอาร์เซนอลภายใต้การคุมทัพของมิเกลอาร์เตต้าน่าจะมาในระบบที่คุ้นเคยของพวกเขาอย่าง 4-2-3-1 โดยผู้รักษาประตูเป็นแบนเลโนแบ็คขวาเป็นเบเยลิน แบ็คซ้ายเป็นคีแลนเทียนี่ส่วนเซนเตอร์แบ็กน่าจะเป็นเบนไวท์ที่จับคู่กับล็อบโฮดิ้งแดนกลาง2คนเป็นกานิชาก้าจับคู่กับอัลเบิร์ตโลคองกาส่วนกองกลางตัวรุกน่าจะยังคงเป็นเอมิลสมิธโลแนวรุกทางฝั่งขวาเป็นบูกาโยซาก้าที่น่าจะฟิตสมบูรณ์และกลับมาเป็นตัวจริงแนวรุกทางฝั่งซ้ายเป็นมาติเนลลี่และกองหน้าเป็นนิโคลัสเปเป้ส่วนเชลซีของโทมัสทูเคิลพวกเขาน่าจะมาในระบบสุดแกร่งที่พาพวกเขาเป็นเจ้ายุโรปอย่างระบบ 3-4-2-1 โดยผู้รักษาประตูเป็นเอดูอาร์เมนดี้กองหลัง3คนยังเป็นชุดเดิมกับนัดที่แล้วโดยมีอันเดสคิสเตนเซนเป็นแกนหลักและกองหลังอีก2คนเป็นชาโลบากับลูดิเกอร์วิงแบ็คขวาเป็นอัสเปลิเกตาวิงแบ็คซ้ายเป็นมาร์กอสอลอนโซกองกลาง2คนเป็นเอ็นโกโลกองเต้ที่น่าจะฟิตกลับมาจับคู่กับจอร์จินโยในดาร์บี้แมตช์ครั้งสำคัญในครั้งนี้แนวรุกด้านซ้ายเป็นเมสันเมาส์แนวรุกด้านขวาเป็นไคฮาแวร์ตส่วนกองหน้าตัวเป้าน่าจะถึงเวลาของโรเมลูลูกากูกองหน้าค่าตัว115ล้านยูโร ซึ่งเมื่อดูจากขุมกำลังและฟอร์มการเล่นในนัดเปิดสนามที่ผ่านมาเชลซีนั้นมีขุมกำลังนักเตะและมีฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาและเหนือกว่าอาร์เซนอลอย่างเห็นได้ชัดบวกกับความเข้าใจในระบบการเล่นของนักเตะเชลซีที่น่าจะมีมากกว่านักเตะอาร์เซนอลในชุดนี้อยู่พอสมควรอีกทั้งฟอร์มการเล่นในนัดที่ผ่านมาเชลซีนั้นแสดงให้เห็นแล้วว่าดีกรีแชมป์ยุโรปปีล่าสุดของพวกเขามันคือของจริงแต่ถึงกระนั้นในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์มันคงเป็นแมตช์ที่ไม่มีใครยอมใครง่ายๆแต่สุดท้ายอาร์เซนอลในชุดนี้ที่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บและติดโควิดไปหลายรายไม่น่าที่จะสามารถยันเชลซีที่กำลังฟอร์มร้อนแรงเอาไว้ได้อยู่และน่าจะเป็นเชลซีที่บุกมาเฉือนเอาชนะอาร์เซนอลไปได้เพียงแค่1ประตูและคว้าชัยในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในครั้งนี้ไปครอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพรีวิวก่อนเกมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2021 ทุกคนคิดว่าผลในคู่นี้จะออกมาเป็นยังไง แล้วระหว่างอาร์เซนอลกับเชลซี ใครจะเป็นผู้กำชัยในแมตช์แห่งศักดิ์ศรีศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในเกมนี้ ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ